Database ของอะไร ของเทคโนโลยีทุกวันเนี่ยครับ มันจะหนีไปไหนพ้นเนี่ย วันหนึ่งข้างหน้าเกิดเติบโตมาจะเริ่มงามมีชื่อเสียงเรียงนาม รู้ไหมเขาฝังชิปไปตรงนั้นเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมครับพี่ ทุกวันมัน control ด้วยคลื่นไปหมดแล้ว ทุกวันนี้มันควบคุม control กันด้วยคลื่นไปหมดแล้วจ้า คลื่นความถี่มือถือมือถอยนี่แหละจ้า มันผลิตแบบไฮเทคแล้วไปหมดแล้วจ้า เห็นไหมฮะ ถ้าใครก็ตามโดนฉีดเข้าไปมากน้อยก็ได้5 ปีผ่านไป10 ปีผ่านไปสมมติว่าเติบใหญ่โตขึ้นมา มันอยู่ใน database หมดเขากดปุ่มทีเดียวเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่เขาฝังเอาไว้ในชิป หรือในอะตอมในโมเลกุลของวัคซีนที่เขาว่า เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมถามคำถามใหญ่ๆ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมแล้วใครจะตอบได้ที่นี่เอาเออ นายแพทย์นางแพทย์นางสาวแพทย์ที่เขาฉีดทุกวันนี้ตอบได้ไหมไม่มีปัญญาตอบหรอกโอ้ยอย่ามานั่งขี้คุยเอ้